Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ คำเตือน วัยรุ่นและวัยชรา คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุก โปรดใช้ตาและหูในการดูและฟัง มิฉะนั้นจะมองไม่เห็นและได้ยินเสียง
สวัสดี แฟนๆบ้านดูบอลทั้งหลายพบกันอีกเช่นเคยวันนี้มาเสนอ เปิดประวัตินักเตะอเล็กซานเดอร์ แบ็คขวาของลิเวอร์พูล มาดูเรื่องราวเป็นมายังไง เปิดประวัตินักเตะอเล็กซานเดอร์แบ็คขวาทีมหงส์แดงลิเวอร์พูล เขาได้ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าแปด เขาเป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษ ปัจจุบันนี้เขาเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูล สโมสรชื่อดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เขาได้สวมเสื้อหมายเลข หกสิบหก อเล็กซานเดอร์ได้เข้าร่วมเล่นฟุตบอลครั้งแรกในระดับสโมสรเยาวชนลิเวอร์พูลในปีคริสตศักราช สองพันสี่ ถึงคริสตศักราช สองพันสิบหก ซึ่งเขาอยู่ฝึกเป็นเวลาถึง สิบสอง ปีที่อยู่ร่วมเล่นในระดับเยาวชน จากนั้นได้เข้าก้าวขึ้นมาเล่นในระดับสโมสรอาชีพกับลิเวอร์พูลเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบหก โดยลงเล่นกับทีมไปแล้วมากกว่า ยี่สิบหก ครั้ง และเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดในทีมอีกด้วย และเขาได้สร้างผลงานการทำประตูในเกมให้กับเพื่อนร่วมทีม และมีความสามารถในการเปิดลูกแม่นยำให้กับเพื่อนๆในทีมอีกด้วย และเขาเป็นนักเตะที่สามารถทำประตูได้ดีที่สุด และจึงเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เป็นตัวขับเคลื่อนของทีมจากความสามารถทำให้เขานั้นเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่ได้รับความไว้วางใจอย่างมากจากทีม ข่าวล่าสุดมาใหม่มาแรงในตอนนี้ อเล็กซานเดอร์ตัดสินใจต่อสัญญากับลิเวอร์พูลออกไปจนถึงเดือนมิถุนายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า โดยสื่อต่างประเทศรายงานว่าแบ็คขวาทีมหงส์แดงได้อัพค่าเหนื่อยเพิ่มจากเดิม เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ไปเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์จนถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ซึ่งจะจะเกิดขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกันกับสตาร์อย่างโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ นักเตะอเล็กซานเดอร์ เขาได้อยู่กับทีมชาติอังกฤษอยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่อายุหกขวบ ก่อนจะได้รับโอกาสลุยบ้านผลบอลลงเล่นในทีมชุดใหญ่เมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบหก จนก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมจนถึงปัจจุบันนี้ โดยเขาได้ลงเล่นในสนามไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นัด ทำให้ทั้งทำไปทั้งหมด สิบ ประตู และ สี่สิบสี่ แฮตทริก และนักเตะคนอื่นๆ และแกนนำรายต่อไป ที่กำลังจะอยู่ระหว่างเจรจานั่นก็คือนักเตะอลิสัน อเล็กซานเดอร์ ซึ่งเป็นนักเตะที่ก้าวมาจากระบบเยาวชนของสโมสร เขาได้กล่าวว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับสัญญาฉบับใหม่จากทีมลิเวอร์พูล เขาบอกว่าเขาได้ตัดสินใจดีแล้ว นี่คือสโมสรเดียวที่เขารู้จัก ดังนั้นการได้อยู่ที่นี่อยู่กับทีมลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลายาวนานขนาดนี้ และได้ต่อสัญญายาวออกไปด้วยระยะเวลามากกว่าเท่านี้ เป็นเรื่องมหัศจรรย์อย่างมากสำหรับเขาและครอบครัวเขา สร้างความภูมิใจให้กับครอบครัวอย่างมาก และการได้ต่อสัญญากับสโมสรแห่งนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจสำหรับเขาเสมอ เขาบอกว่าถึงจะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนี้บ่อยนัก แต่เขาคิดว่าเขาประสบความสำเร็จมามากแล้วที่มาถึงขั้นนี้ได้ เขาบอกว่าทำเขาทำตามความฝันเป้าหมายที่เขาได้ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ มันทำได้กลายเป็นความจริงหลายๆอย่าง และตอนนี้เขาได้ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในความฝันทุกวัน และการต่อสัญญากับผู้เล่นระดับแกนหลักของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในการภารกิจหลักของฝ่ายบริหารของสโมสรในช่วงสิ้นฤดูกาลนี้
อันนี้ก็คือข่าวล่ามาแรงสำหรับการต่อสัญญาใหม่ของอเล็กซานเดอร์ แล้วไว้ติดตามใหม่ได้ในวิดีโอหน้าว่าเราจะมานำเสนอคลิปใหม่ๆ หรือว่านักฟุตบอลคนไหนที่จะย้ายค่ายหรือว่าจะยังไงเซ็นเซ็นสัญญาไหมอะไรประมาณนี้ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนเลยสำหรับแฟนๆบ้านดูบอลทั้งหลายที่ดูรับชมหรือว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะคะ
และสำหรับแฟนๆบอลท่านไหนสนใจอยากเล่นหรือสมัครสมาชิกบอลบาคาร่าสล็อตและเกมอีกมากมายมีให้เลือกเล่น ทางเราขอแนะนำเว็บ ufabet หนึ่งหกแปด ufabet หนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาคาสิโนอันดับหนึ่งของประเทศ การเงินมั่นคงปลอดภัย ระบบฝากถอนออโต้ มีครบจบในเว็บเดียว ฝากถอนภายใน หนึ่งถึงสาม นาที บริการเป็นกันเอง ถ้าชอบเล่นบอลต้อง ufabet หนึ่งหกแปด เว็บเขาจ่ายน้ำดีที่สุดแล้วตอนนี้ แทงบอลสเต็ปง่ายๆ สิบ บาทก็แทงได้ เพียงแค่ สอง คู่ก็เล่นได้ แทงได้สูงสุดถึง สิบสอง คู่ และใครที่ชอบเล่นคาสิโนไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าสล็อตมวยหวยมีหมด ครบจบในเว็บเดียว สนใจสมัครสมาชิก แอดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือสนใจสอบถามแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนี้ค่ะ